ผมไม่ได้เก๊กแต่ว่าผมจริงๆผมเป็นคน ไม่ค่อยมั่นใจ
ได้รับฉายาว่าพระเอกหมาบ้าเลยล่ะมันคืออะไร
หรือไม่อยากคุยกับคุณมดดำ
<laughs> ก่อนครับ พี่มดดำนี่สนิทสุดถ้าไม่อยากคุยก็ไม่อยากคุยกับคุณนั่นแหละ
เออ
ค่อยยังชั่ว
แฟนคลับเดินบังอยู่ก็เฮ้ยหลบหน่อยพี่จะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
นั่น
เจเจพิพัฒน์ขึ้นแท่นพระเอกที่ friendly ที่สุดแห่งยุค เข้าถึงง่ายเพียงแค่คอมเมนต์ใน IG มีตั้งแต่ขอให้บอกรักลามไปถึงขอให้ด่า
เราก็ด่า <laughs> เราก็จะด่าแบบน่ารักน่ารักให้เขาขำๆกันคือเราคิดว่า feel ว่าเราพิมพ์อะไรไปแล้วเขาจะขำอะไรอย่างเงี้ยใช่คือทุกวันนี้หลายๆคนก็มาให้ผมด่า ก็แปลกใจอยู่ผมว่าด้วยความที่เราเป็นแบบนี้มั้งแล้วครับแล้วก็อาจจะไม่มีใครที่แบบ interact กับแฟนคลับ ในทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปัจจุบันไปตีกอล์ฟแคดดี้ก็ให้ด่าแล้ว ใช่ครับพี่เจษด่าหนูหน่อย
งานนี้เอ็นดูพี่ๆแฟนคลับสุดๆค่ะ บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ยอมแพ้คิดมุกจีบมุกเสี่ยวกันมาแบบกระหน่ำด้านพี่เจษไม่น้อยหน้าตอบกลับแบบทำเอาคนอ่านเขินฟินจิกหมอนกันไปเลย สเปคของพี่หน้าตาเป็นแบบไหนคะ สเปคของหนูหน้าตาแบบพี่เลย พี่เจษตอบว่าหน้าตาแบบหนู หล่อขนาดนี้ทำไงดีถึงจะได้พี่เป็นแฟนคะ พี่เจษบอกว่าให้ทำตัวน่ารักเหมือนเดิมค่ะ หนูขอเตือนอะไรพี่หน่อยนะคะ ในฐานะแฟนคลับ ถ้าพี่ยังทำแบบนี้หัวใจหนูมันก็จะเต้นแรง พอมันเต้นแรงมันก็จะหลุดออกมา พอมันหลุดออกมาหนูก็จะกลายเป็นคนไม่มีหัวใจ พี่ช่วยหาหน่อยว่าหัวใจหนูอยู่ไหนอยู่กับพี่ปะ พี่เจษไม่ยอมแพ้สู้ค่ะ งั้นพี่นำหนูไปละ เพราะใจพี่หลุดไปอยู่ที่หนูนานแล้ว ส่วนคอมเมนต์นี้ไม่ขายของแต่ขายใจค่ะ หนูซื้อแล้วแต่ทำไมเขาไม่แถมพี่เจษมาด้วยคะ พี่เจษบอกว่าเพราะพี่เป็นของหนูไม่ใช่ของแถม ส่วนอันนี้ก็คือได้ใจไปเต็มๆ แพ้ลุคนิ่งๆของพี่จริงๆ ที่ดูไม่ค่อยสนใจอะไรและก็ไม่สนใจหนูด้วย พี่เจษบอกว่าพี่สนใจหนูนะ หนูชื่ออะไรนะ ไปซื้อโน้ตบุ๊กมาพนักงานถามว่าอยากได้สเปคแบบไหนคะ หนูบอกแบบพี่เจษ พี่เจษบอกว่าเอาไปทำงานไม่ได้นะ เอาไปทำแฟนได้อย่างเดียว ส่วนคอมเมนต์นี้พี่เจษแต่งเหมือนมากค่ะ พี่เจษตอบว่าปีนี้แต่งผีแต่ในไม่กี่ปีจะแต่งหนู วู้ เห็นมุมหวานกันไปบ้างแล้วมาเห็นแบบช็อตๆของคุณเจษเขาบ้างดีกว่า เมนนี้บอกว่าถ้าเห็นพี่เจษเดินมากับพระหนูเลือกไหว้พี่เจษ พี่เจษบอกว่าไหว้พระเถอะเดี๋ยวต้องแข่งกันปีนต้นงิ้วหล่ออ่ะเชิญเรียกหนูว่ามึงได้เลย มึงชื่ออะไรนะครับน้อง ขอโทษที่หนูตกใจหน้าพี่ค่ะ พี่ก็ตกใจหน้าหนูเหมือนกัน แหมก็เล่นตอบคอมเมนต์แฟนๆสักกระหึ่มขนาดนี้ บททดสอบไหวพริบคิดมุกก็ต้องโผล่มาเสมอเมื่อพี่เจษเขาไปออกรายการสิคะ
สบายๆถามคิดเร็วตอบเร็วฮะ
ครับ
ต้องขอพระแม่ที่ไหนถึงจะได้พี่เจษเป็นแฟนคะ
พระแม่พี่
<laughs> อยากอยู่ในห้องนอนพี่เจษหนูจะเป็นอะไรได้บ้าง
ถ้าเป็นหมอนพี่จะเอาไว้หนุนแต่ถ้าเป็นหมอนข้างพี่จะเอาไว้กอด
วิธีไหนทำให้หลับนานๆจะได้ฝันถึงพี่เจษตลอดไป
ให้พี่ต่อยหน้าสักที
พร้อมทุ่มสุดตัวให้พี่เจษถึงเป็นหนี้ก็ยอม
อันเนี้ยจะเป็นอันที่ผมจะตอบประมาณนี้ตลอด
ครับ
ไม่ต้องเป็นหนี้หรอกน้องให้พี่ทุ่มดีกว่า
<laughs> แม่บอกว่าให้เลือกเรียนที่ชอบและวิชาไหนจะเรียนเรื่องพี่เจษล่ะคะ
อันนี้ผมก็จะเป็นอีก feel หนึ่งผมจะบอกว่า
ครับ
เรียนที่ลงให้มันผ่านก่อนค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าอยากผอมให้ออกกำลังกายถ้าหนุนวิ่งในใจพี่เจษจะผอมไหมคะ
ไม่ผอมครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าถ้าหนูเข้ามาวิ่งแล้วอ่ะมันจะมีหนูวิ่งวนอยู่คนเดียว
หล่อด้วยตลกด้วย แต่เหตุผลที่พี่เขาต้องแสนดีขนาดนี้ก็เพราะว่าแบบนี้ค่ะ
บางทีมันทำให้วันวันหนึ่งของเขาดีไปเลยนะพี่ บางทีเขาบอกว่าเออวันนี้เครียดมาพี่เจตตอบหนูแบบวันนี้หนูดีไปทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นต้องตอบทุกรูปแล้วตอนนี้ คือเป็นการฝึกสมองไปในตัว
พระเอกทั้งในจอและนอกจอจริงๆพ่อคุณเอ๋ย หลังๆถ้าพี่เจษเขาตอบไม่ค่อยทันก็อย่าว่านะคะ คุณพี่เขาตันแล้วค่ะ
หลังๆจะเริ่มเห็นมุกตัน หรือหลังๆจะเห็นบางอันที่แบบคิดไม่ออกแล้วก็ตอบอะไรไม่รู้เรื่องอะไรก็มี